อาหารทะเลพื้นบ้านร้านเด็ดจากบ้านค่ายระยองมาเปิดสาขาที่พัทยาแล้ว บอกเลยว่าแต่ละเมนูนะอร่อยแซ่บชวนน้ำลายไหลมาก หอยนางรมสุราษฎร์สดๆแซลมอนราดซอสแอปเปิลเขียวบอกเลยว่าโคตรเด็ดข้าวคลุกพริกเกลือเนื้อปูแน่นฉ่ำอ่ะอยากรู้แล้วว่าสิว่าเป็นร้านไหนบอกเลยว่าต้องรีบตามจอยมาแล้วมาจ้าวันนี้ไปกับจอยจะพาไปกินร้านอาหารบ้านป้านอมสาขาพัทยา เป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านร้านเด็ดจากบ้านค่ายระยองเลยแกงส้มปลากระพงทอดไข่ปลาเรียวเซียวคัดไซส์มาแบบเม็ดใหญ่ๆเนื้อไข่ปลาแน่นๆเต็มปากเปรี้ยวนำเผ็ดหวานเค็มตามอร่อยครบรสมาบ้านป้านอมแล้วก็ต้องสั่งยำยกร้าน มีทั้งไข่ปูไข่ปลาไข่หมึกเนื้อปลาแซลมอนปูม้าสดหวานฉ่ำบอกเลยว่าปลาร้าน้ำยำของเขานี่นัวเวอร์สายยำนี่ต้องมาโดนอร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บไม่เชื่อมาลองผัดฉ่าสามไข่เสิร์ฟมาทั้งไข่ปลาหมึกไข่ปลาอินทรีแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียว จานถัดไปภูมิใจนำเสนอยำปูไข่ดองเนื้อไข่มาแบบแน่นๆราดน้ำปลาร้าฉ่ำๆเนื้อไข่ปูหวานมันสดสุดๆโคตรจะฟินมาค่ะผัดกะเพรายกทะเล lover ต้องสั่งเลย มีทั้งกั้งหมึกกุ้งปู มากินที่ร้านป้านอมตรงปกไม่จกตาแน่นอนจ้า รับรองแต่ละจานอร่อยเด็ดรสชาติจัดจ้านแน่นอน เมนูอาหารจานเดียวที่ร้านเขาก็มีด้วย จานนี้ที่จอยสั่งจะเป็นข้าวคลุกพริกเกลือปู ให้เนื้อปูมาเยอะมากปลาหมึกไข่ผัดหวาน รสชาติจะออกหวานตัดกับรสเค็มนิดๆแซลมอนทอดราดซอสแอปเปิลเขียวบอกเลยว่าจานนี้จอยชอบมาก อร่อยถูกปากจอยแนะนำเลยหอยนางรมสุราษฎร์เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่กุ้งมาค่ะ ใครที่อยากตามจอยมากินร้านอาหารบ้านป้านอมสาขาพัทยา ร้านเขาจะอยู่ปากซอยมาเรียมถนนเลียบทางรถไฟจากหนองเกตใหญ่ไปหนองปรือ เปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มปิดทุกวันพุธ มีที่จอดรถหลังร้านจ้า บ๊ายบาย